รักกันมากแก๊งลูกเจี๊ยบเพื่อนสนิทเบลล่าราณีเปิดแก๊งเพื่อนซี้ของเบลล่าราณีสวยแบ๊วน่ารักทุกคนในชื่อแก๊งลูกเจี๊ยบเรียกได้ว่าเป็นนางเอกละครของยุค 4G จริงๆค่ะสำหรับนางเอกสาวเบลล่าราณีของวิก3ที่แจ้งเกิดสุดๆกับบทแม่หญิงการะเกดในละครบุพเพสันนิวาสอีกทั้งเรื่องล่าสุดของเธออย่างกรงกรรมก็เล่นได้อินไม่แพ้กันเลยแต่จะว่าไปในวงการบันเทิงไทยของเราก็มีเหล่าดารามากหน้าหลายตาที่มีแก๊งมีก๊วนกันอย่างแพร่หลายเลยล่ะค่ะไม่ว่าจะเป็นแก๊งนางฟ้าของสาวเจนนี่แก๊งเฟอร์บี้ของสาวแมทและล่าสุดแก๊งลูกเจี๊ยบของสาวเบลล่าราณีซึ่งในความแบ๊วความน่ารักของแก๊งลูกเจี๊ยบนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะเพราะแต่ละคนสวยระดับนางเอกกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นพรีมรณิดาโมมนชนกบัวนรินทิพย์พัดพัดรัดฟ้าและบิวตี้บล็อกเกอร์สาวแพรวจรัสพิมพ์เรียกได้ว่าแต่ละคนสวยหน้าตาคล้ายกันสุดๆอยากดูความน่ารักของพวกเธอแก๊งลูกเจี๊ยบแล้วใช่ไหมล่ะคะวันนี้ทางเราก็มีภาพความน่ารักมาฝากกันค่ะ